ทีมงานงเฮาเมียนมาอันเดินมันแปนจุดกองิงีน่ากาศกับเอนหออซะห่านอันนี้กูว่ามันดอยพอดีปะมันดอยลงมาทางนี้ เราก็ค่อ,คอยๆสีนะมันนี่นออเนาะวายะมันลามแหงโอ้ยยืนอยู่นี่ยังแห่มอซะนะ Hộp của bác cũng mà là bớt thay là nó sẽ chuột vẫn nó sẽ đây hộp để miệng chắc là nhà mình nghe thì sự không dù không kìm sẽ bạc được không vừa vâng hàng dẫn mày húa nào bưng khơi bưng ảo nữa tôi nặn mực lên chửi cái đấy, Nên, cái này là... Là này. Đảo, đảo. bài đi nhá mực lẻn được thì nọ แม่เบิ่งกินปลาได้ก็แู่หัวกินขาหัวกินขาเต็มอยู่นนั หัวกับเขียนเป็นน <representing gardens. S 1> ้องหัวก er ็มีห <like machine> ัวใจนะคุณหืมเหมือนอือยืนจริงอเป็นแม่คูนเหมือน มันพอตัวมาแล้วบอกเหนียมาจูดจืงมันกระเป็นเดินบบเดินเหยนตัวเองกระถาแตบเต๋อเต่งอยให้คุนี่บอดึงแนเ่ยกนเงี่ย บอกบอกซื้อผาขอโทษขออภัยไหนกะิเบิร์ตยังจะต่อสูงสูงยังจะสูง